โอ้ พาด โอ้ย โอ้ยโอ้ยว่าแม่น รุ่นบักหาหกโลหมดแล้วว่ะโอ้ย ปลาเต็มเป็ดครับพี่น้อง โอ้ สาน้ำเลือกกับบ่ทันแล้วครับ อยู่บ่ล่ะ เอามันปลาตองครับเจ้ น้ำยังมาบกไว้แท้ ปลาตองครับ โอ้ย เบิ่งน้ำนวมนวม โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ย กับโบรุษดอกว่า นาทีนาทีสองอับ ตองครับเหยื่อปลาเข็งจัดการแล้วมือนี้ มาแบบสวยๆครับ อยากมือนี้ ส่งลูกสาวไปโรงเรียน มีกิจกรรมครับมือนี้ ส่งตั้งแต่ตีสี่มานอนใหม่ ตื่นสวยที่ โอ้ เอาแล้ว อันนี้ค่าครับ ใส่อันนี้ให้เรียบร้อยครับอันดับแรก อุ้ยปลาตองใหญ่พี่น้อง โอ้ใส่นี่บ่ได้เฮิงแล้วครับ ใส่นี่ เลือกกับซาน้ำบ่ทันแล้วซ้ำแน่พี่มันถือมันตื่น คนสาน้ำมันแห้งดีนแห้ง ฝ่าวมาก่อน น้ำบกแห้งฝนตก ปลอดภัยครับ นี่เป็นเบ็ดเบอร์เก้าสาย พี อี มั่นใจ ปากห้องครับปากห้อง ก็ปากมัน ลุ้นกันเบิ้ง <laughs> ท่านเบ็ดจม ผ่านสองคนนี่เพิ่นว่าป้าถือเบ็ดอยู่ว่าซั่น หยุดหยุดอยู่ โอ้ พาด อุ้ย เรือนี่หน่อยตกเรือพุ่นบ่นี่ เครื่องใหญ่มึงเด้อจักบาท แค่ก่อน โอ้ โอ้แก่มันออกก่อนมันจัง สีธนัดพอสันขั้นมันขัด ใครอยู่เจ้าก็อยู่อยู่ตัวสิบ่ติดเครื่องไปเอากันนะบ่เว้ย <laughs> เออ เออ ลุ้นกันเบิ่ง <coughs> มันสิเป็นปลาใหญ่ส่ำใด โอ้บ่ใหญ่ปานใดเว้ย ลึงแห้งมันบ่มีหม่องของ โอ้ก็ดีอยู่ ก็ดี โอ้ยว่าแม่น รุ่นบักหาหกโลพู้นแล้วว่ะโอ้ย เออ กดกันมันบ่มีหม่องของเด้กับตัวนั้นมันเป็นอิสระเออ ใส่ประมาณเกือบเกือบสอง ประมาณโลแปด เจ็ดแปดโอ้ กดข้างกดข้างอืม ต้องหนาสีสองกลัว เออ เฮ้ย <laughs> เออ เนี่ยเบิ่ล่ะ โอ้ เออมือนี้ไหวกว่าชูมืออยู่ เบ็ดอยากเขินจังหน่อย บ่ไหวเมื่อวานบ่ไหวยังมื้อแรง เออมีมือคืนนี่ล่ะ มื้อคืนทำท่าไหวนี่ เออ โอ้ สอง สองแต้มเบาๆพี่น้อง นี่ครับเบ็ดบ่มีการเสียหายครับพันหล่อน ใช้ดีบอกต่อ สุดยอดครับ มื้อแรงจัดต่ออีกอึ๊บ มองนี่ก็ไม้สวย น้ำมันไหลครับจุดนี้มันสิบังภูใหม่พอดีน้ำสิบ่ไหลเป็นกล่องน้ำมีโอกาส เอา หลุนหลอบต่ออีกครับ หลอบสิ่งอีกหลังหนึ่ง อู้น้ำบกไวเลยครับ หลังโพเลย น้ำบกไวครับมื้อนี้ สงสัยเหล่งระบาย เหล่งระบายถาน้ำเนื้อ ลุ้นกันเบิ้ง โอ้ย สิออกแล้วก็มี ออกแล้วก็มี ไฟคัก สี่ตัวครับมันนี่ ปลาตองใหญ่สามโลกว่า เอ้ย ปลาครึ่งสองโลพอดี อืม เอ้ย ปลาปิ่งอีกน้อยหนึ่ง
ต้องยอมรับ